สวัสดีครับ วันนี้พบกับทีมงานเรานะครับ KP สี่ห้าหก Studio นะครับ วันนี้เราจะพาไปดูการทำงานของทีมงานเรานะครับ ซึ่งงานนี้เป็นงานบวชพ่อนาคสององค์เลยนะครับ เจ้าภาพเขาบีบมาเลยว่าอยากได้เป็น feel scene อารมณ์ cinema เราจัดให้เลยนะครับ ซึ่งอุปกรณ์ที่เราใช้นะครับ เราใช้กล้อง Sony เอ เซเว่น Mark โฟร์ นะครับ กับเลนส์ ยี่สิบสี่ ร้อยห้า เอฟ สี่ G Lens เจ็ดสิบ สองร้อย เอฟ สี่ G Lens และ ยี่สิบ มิล เอฟ หนึ่งจุดแปด G Lens นะครับ ซึ่งงานนี้เจ้าภาพบอกว่าอยากให้ฉายตอนเย็นเราจัดให้เลยครับ ตัดต่อหน้างานเรามีวิดีโอให้ดูด้วยนะครับผม